สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก มาแล้วครับเหรียญทองเหรียญแรก พร้อมทุบสถิติโลกและสถิติพาราลิมปิกเกม พงศกร แปยอ คว้าเหรียญทองวีลแชร์เรซซิ่ง 400 เมตรชาย คลาส T53 ในการแข่งขันกรีฑาวีลแชร์เรซซิ่งพาราลิมปิกเกม 2020 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยพงศกร แปยอ แชมป์เก่ารายการนี้จากริโอเกม 2016 โชว์ฟอร์มสุดโหด ควบวีลแชร์เข้าเส้นชัยด้วยเวลา 46.61 วินาที ทำลายสถิติโลกของเบรน ลากาตอสจากแคนาดาที่ทำไว้ 46.82 วินาที แถมยังทำลายสถิติพาราลิมปิกเกมของตัวเองที่ทำไว้ในรอบคัดเลือกช่วงเช้า 47.31 วินาที ส่วนเหรียญเงินเป็นของเบน ลากาตอสจากแคนาดา 46.75 วินาที เหรียญทองแดง วิตาลี กริเซนโกจากรัสเซีย 49.41 วินาที ขณะที่พิเชษฐ์ กุงเกต นักกีฬาไทยอีกคน เข้าเป็นอันดับที่ 5 ทำเวลาได้ 49.96 วินาที สรุปเหรียญล่าสุด จีนนำเป็นอันดับหนึ่ง 46 เหรียญทอง 29 เหรียญเงิน 29 เหรียญทองแดง รวม 104 เหรียญ อันดับที่ 2 สหราชอาณาจักร 23 เหรียญทอง 19 เหรียญเงิน และ 18 เหรียญทองแดง รวม 60 เหรียญ อันดับ 3 สหรัฐอเมริกา 15 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดง รวม 40 เหรียญ ส่วนไทยอยู่อันดับที่ 34 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 3 เหรียญทองแดง รวม 5 เหรียญ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณนะครับที่ทำให้คนไทยมีความสุขนะครับ